เราก็เริ่มที่จะแบบต่อสู้กับปัญหาแม้แต่ตัวเราหรือสิ่งรอบข้างอะไรเงี้ยแล้วก็อดทนรอวันของเราให้ได้แค่นั้นเองค่ะ จริงๆอ่ะโอกาสมันมีอยู่รอบตัวเลย เพียงแค่ว่าบางทีอ่ะเรามองข้ามไปแค่นั้นเอง สุดท้ายถ้ามันได้หรือไม่ได้อย่างน้อยเราก็ก้าวขึ้นไปอีกขั้น <laughs> ก็ดีกว่าอยู่ที่เดิมค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋ยนะคะ ปัญชลิกาเสือประโคนค่ะ ตอนนี้อายุ 32 ปีจ้ะ ก็เริ่มมาทำงานโรงงานค่ะ ประมาณ 10 ปี แล้วก็แต่ว่าด้วยที่เราเห็นว่ามันไม่ตอบโจทย์ชีวิตเราเลย แล้วก็ภาระที่เราต้องรับผิดชอบแต่ละเดือนมันไม่เพียงพอกับรายได้ที่ได้รับใช่ไหมคะ เริ่มที่จะเลือกทำงานออนไลน์ค่ะ ก็เริ่มมีเงินมากขึ้นจากงานประจำก็เลยต้องลาออกมาเพื่อทำตรงนี้ขายมาเรื่อยๆประมาณ 4 ปี ระหว่างนี้ก็เจออุปสรรคมากมายค่ะ ที่ว่ามองว่า Rosegold แตกต่างหนึ่งเลยก็มันชัดเจนให้เราเห็นเลยว่าอะไรที่เราเคยแบบโดนมาอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยเขาสามารถตอบโจทย์เราได้หมด เราก็เริ่มที่จะแบบต่อสู้กับปัญหาแม้แต่ตัวเราหรือสิ่งรอบข้างอะไรเงี้ยแล้วก็อดทนรอวันของเราให้ได้แค่นั้นเองค่ะ สำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสเนาะหรืออยากให้มองว่าจริงๆอ่ะโอกาสมันมีอยู่รอบตัวเลย เพียงแค่ว่าบางทีอ่ะเรามองข้ามไปแค่นั้นเอง เรามองข้ามแม้กระทั่งตัวเองว่าเราทำได้ ส่วนมากคนจะชอบคิดว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันทำไม่เป็น ฉันไม่รู้อะไรเลย ฉันไม่มีประสบการณ์ เพราะว่าเราไม่กล้าที่จะสร้างมัน แล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจ สิ่งที่ปุ๋ยได้มาวันนี้ก็คือได้มาจากการที่ตัดสินใจนั่นเอง ทุกอย่างมันมาหลังการตัดสินใจเสมอ เมื่อมั่นใจหรือตั้งใจว่าจะเอาแล้วก็คือลุยเต็มที่แค่นั้นเองค่ะ สุดท้ายถ้ามันได้หรือไม่ได้อย่างน้อยเราก็ก้าวขึ้นไปอีกขั้น <laughs> ก็ดีกว่าอยู่ที่เดิมค่ะ